อ้าวนี่ก็ลงสะพานมาจะเจอรถตำรวจทางหลวง หรือเปล่านะครับเปิดไฟวับวับ เอาเดี๋ยวแอบสักหน่อยดิ ใช่ไหม รอจังหวะหรือเปล่ารอจังหวะให้รถลงสะพานมา ถ้ามีแซงลงสะพานมาก็เดี๋ยวจะไล่กวดหรือเปล่า รอดูเขานิดนึงนะครับรอดูนิดนึง รอดูนิดนึงยังพอมีเวลาครับยังพอมีเวลา อันนี้ฝั่งขาออกที่จะไปพัทยา นะ ฝั่งขาออกที่จะไปพัทยา ข้างหลังผมเนี่ยก็คือลงมาจากสะพานนะครับ ลงมาจากสะพาน เดี๋ยวคอยดูจะมีใครจอดถามทางเขาไหม นะครับ จะมีใครจอดถามทางเขาไหม นะอันนี้เป็นตำรวจทางหลวงครับ มอเตอร์เวย์สาย 9ใช่ไหมฮะ ที่จะไประยอง มาชลบุรีนะครับก็จะมีบรรทุกซึ่งมันจะมีรถบรรทุกที่บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ นะครับบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ที่จะไปท่าเรือแหลมนะครับ เดี๋ยวดู สักแป๊บหนึ่งนะครับว่าเขาจะยังไง <laughs> นะครับเขาจะยังไง แต่จอดเนี่ยไอ้ที่ผม คือจอดรอดูเขาเนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่เหมือนกัน นะครับอ้าววิ่งมาทางนี้อ้าวถอยเหรอ ถอยหรือว่ายังไง นะครับเขาถอยหรือว่ายังไง อ๋อถอยมาถอยมาอ๋อผมนึกว่าข้างหน้าเขา นะครับผมนึกว่าข้างหน้าเขาถอยมาหาผม อ๋อครับผมครับผมอ๋อถอยมาเหรอ อ๋อถอยมาก็ดีนะครับ ถอยมาก็ดี อ้าว เห็นชัดๆนะว่าเขาถอยมาหาผม แล้วจะมาถามอะไรผม นะ <laughs> ลงมาลงมา เอาอันนี้มาสองนะครับลงมาซ้ายลงมาซ้าย นะครับ ลงมาซ้าย สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไหนครับผม
ฮะ
ไปไหนครับ
จะไป จะไประยอง
ฮะ
จะไประยองครับ
อ๋อระยองรับผู้โดยสารเหรอ
ฮะ
รับผู้โดยสารเหรอ
ไม่ ผมจะไป หาตำรวจนั่นแหละ
เรื่องอะไรพี่
ฮะ
เรื่องอะไร
<laughs> ไม่ต้องบอกนะว่าเรื่องอะไร
ฮะ
ไม่ต้องบอกละมั้งก็เรื่องอะไร
ไม่ใช่เห็นจอดอย่างเงี้ยผมไม่จอดมันอันตรายก็เลยทำเฉย
ก็รู้ก็เนี่ย
ผมรอขบวนผมรอขบวน
ก็รอขบวนก็รอ
เออ
ผมไม่ได้ว่าอะไรเลย
ไม่เห็นจอดอย่างเงี้ยเป็นห่วงอันตราย
นั่นแหละผมก็เป็นห่วงเหมือนกัน ผมก็เป็นห่วงตำรวจเหมือนกันว่า
โอเคโอเคพี่โอเค
<coughs> ไอ้จอดอย่างนั้นคุณก็อันตราย
ไม่ผมใช่อยู่ไง
<coughs> ขบวนเสด็จเหรอหรือว่ายังไง
สับเปลี่ยนกำลังพลครับ
ฮะ
สับเปลี่ยนกำลังพล
สับเปลี่ยนกำลังพล
ครับ
ทีนี้เมื่อกี้เนี่ยผมเห็น ทางหลวงฝั่งโน้นเขาเรียกรถที่บรรทุกรถเทรลเลอร์มา
อ๋อ
แล้วมีการเดินลงมาหากันผมสงสัย ได้ไหม
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะ
ครับครับครับ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรพี่เราพูดเข้าใจกันอยู่แล้ว
ก็พูดเข้าใจกันไงสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แถวนี้จอดไม่ได้นะ
ผม
มาพอดี
อันนั้นผมรู้แต่เห็นรถตำรวจทางหลวงจอดผมก็เลยจอดดูว่า
จอดทำไมล่ะเขาไม่ให้จอดเขาไม่ให้
ท่านมารออะไร
รอขบวน
จอด
ฮะ
เขาไม่ให้จอดพี่ไปเลยไป
เขาไม่ให้จอดก็รู้แต่ทีนี้ว่าผมเห็นรถตำรวจทางหลวงจอดผมก็เลยจอดดูว่าท่านจะทำอะไรกัน
เออพี่ไปเลย เออ เอาทำอะไรผมรอขบวนอยู่นี่
ก็เดี๋ยวรอขบวนก็รู้แหละ
พี่ไปเลยไปออกไปเลยเพราะว่าเขาไม่ให้จอด
ไม่ใช่ ก็เดี๋ยวอย่าชี้ว่าไปเลยไปเลยเนี่ย
เอาพี่ไปเลยเขาไม่ให้จอด
ผมก็จอดธรรมดาของผมอยู่แล้ว
เอาพี่
ยังไง จะออกไปสั่งเหรอ
พี่รีบไปเลยผมไม่ออกไปสั่งผมเจ้าไปสั่ง
ฮะ อะไรนะ
ไม่ออกไปสั่งหรอก
คือผมก็จอดดูเฉยๆมันเป็นอะไร
ไปเลยพี่มันจะรถจะชนเรา
ก็รู้ ผมรู้ว่ามันอันตราย
เอออันตรายแล้วพี่รู้อันตรายพี่ก็ไปดิครับ
ไม่ใช่ดิคือเอาอย่างเงี้ยผมเห็นท่านจอดนะครับผมจะจอดดูว่า
แล้วทำไม อ้าว เพื่ออะไรเพื่ออะไรพี่เพื่ออะไร
มัน เอามันเพื่ออะไร
เพื่ออะไรพี่จอดดูเพื่ออะไร
เอ้าผมก็อยากรู้ว่าการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่อ่ะใช่ไหม
หืม
การปฏิบัติหน้าที่มันเป็นยังไง ทำไมประชาชนจอดดูไม่ได้
ไปพี่ไปเชิญเขาไม่ให้จอดบนมอเตอร์เวย์เขาไม่ให้จอด
เอ้าเขาไม่ให้จอดก็รู้แล้ว <laughs> มันจะมาไล่ผมแต่พวกคุณจอดอ่ะผมก็เลยจอดตามเนี่ย มันอันตรายคุณก็ต้องอันตรายคุณจะมาจอดแช่อย่างนี้ไม่ได้ครับนะ บอกรอรับขบวน รอรับอะไรอ่ะชี้โบชี้เบอะไรอ่ะ นะ <laughs> มีขบวนมาจริงครับมีขบวนมาจริงอันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับท่านจะปฏิบัติหน้าที่ท่านก็ปฏิบัติไป มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเป็นขบวนรถทหารเรือนะครับอันนี้เราก็ ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ <laughs> ไม่ได้ว่าอะไรเลยแต่เราเห็นฝั่งตรงข้ามนะครับตำรวจมาแล้วก็มีรถบรรทุก รถบรรทุก แมคโครมาใช่ไหม เสร็จแล้วมีการเรียก <laughs> นะ มันต้องให้เหตุผลที่ดีครับมันต้องให้เหตุผลในทางที่ดีอย่าออกแนว คือชาวบ้านสงสัยไม่ได้มันไม่ใช่ครับนะ เขาก็สงสัยได้ นะครับถ้ารอรับขบวนก็รอรับขบวนเมื่อขบวนมาท่านก็ไปก็แค่นั้น ทำหน้าที่ต่างคนต่างทำหน้าที่ไปไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรอ่ะใช่ไหม เพราะว่าเราเห็นการปฏิบัติของทางหลวงฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะรถแซงรถอะไรไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายจอดนอนข้างทาง ไปทำอะไรกันอ่ะ อันนี้ผมสงสัยแล้วพอผมมาทางนี้ปุ๊บเห็นจอดอยู่คันเดียวโดดๆผมไม่รู้หรอกครับว่าภารกิจของท่านคืออะไรนะครับ ก็เพียงแต่จะสอบถามเท่านั้นว่าเอา กำลังรออะไรอยู่ใช่ไหมถ้ารอขบวนก็รอขบวน รอขบวนก็ไปเท่านั้นอ่ะ ไม่มีปัญหานะครับ <laughs>